ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ กิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะ เพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อย บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม รางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผม แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เกมอัปเดตมาแล้วนะครับผม มีอะไรมาบ้าง เช็คอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะครับผม อีเวนต์ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เจลีกว่ะทีนี้ เป็นของเจลีกไหมนะฮะ เฮ้ย Unlimit สวยนะ Unlimit Unlimit ห้าสิบทอง แล้วก็เจลีกสวย โอ้โหหนึ่งร้อยทองว่ะนะหนึ่งร้อยทองว่ะ โอเค สวยนะครับผมหนึ่งร้อยทอง อย่าบอกนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เอ๊ะ ไม่หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบทองนะเนี่ย นะ Unlimit หนึ่ง เจลีกหนึ่ง แล้วก็เม็กซิโกหนึ่งนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบทองว่ะ เฮ้ย สวย นี่ไง สวยหนึ่งร้อยห้าสิบทองในอีเวนต์นะ นะครับผม สวย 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 นะแจกเยอะว่ะ รอบนี้ เล่นกันไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> เล่นกันไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้ก็เปิดฟีเจอร์ฟรีหนึ่งครั้ง อันนี้ เฮ้ย เปิดสองครั้งเหรอ เจลีกฟีเจอร์เวอร์ไวเฮ้ย เปิดฟรีสองครั้ง สวยดี สวยดี เฮ้ย เจ๋มว่ะ เจ๋มว่ะ เปิดฟรีสองครั้งนะครับผมสำหรับฟีเจอร์เขียวอาทิตย์นี้ สวยเลยนะครับผมนะฮะสวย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 เจ๋มเจ๋มนะน่าจะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน อ่า Showtime เจลีก แล้วก็เจลีก เอ็ม วี พี ประจำเดือนนะครับผม ก็ Showtime ทั้งคู่อ่ะนะฮะ เป็น Showtime ทั้งคู่ แล้วก็ Worldwide ครับผม ฟีเจอร์เขียวเอฟเป้ซาร่านะฮะ สวย ทานเป้น่าจะร้อยร้อยหนึ่งเปล่าวะ แต่แต่เวอร์ชันนี้เป็นกองหน้านะนะฮะโอเค โอเค อาทิตย์นี้สวยป่ะนะถึงแพ็คนักเตะจะไม่เยอะก็เถอะ แต่ก็ยังมีฟีเจอร์เขียวให้ได้เปิดกันนะฮะยังมีฟีเจอร์เขียวให้ได้เปิดกัน โอเค ฟีเจอร์เขียวเปิดฟรีสองครั้งนะ นะฮะฟีเจอร์เขียวเปิดฟรีสองครั้ง เอ็มบัปเป้ซาร่าเอาจริงนะ เป้ซาร่าเท่านั้น นะเป้ซาร่าเท่านั้นในชุดนี้ นะคนอื่นก็เฉยๆนะถ้าเด่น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 ๆนะก็ซาร่าเป้ เป้น่าจะเป็น goal poacher นะ goal poacher เก้าเจ็ด จบสกอร์วุ้ยจบสกอร์เยอะนะเก้าสองไม่รวม boost ความเร็วอืมปกตินะครับผมเป้ skill ก็ ไปทางยิงนะครับผมนะ goal poacher ซาร่าเนี่ย โรเอ้ยไม่ใช่ roaming flank เป็นสไตล์ปีก เป็นสไตล์ปีกนะโมฮัมเหม็ดซาร่าเวอร์ชันนี้ นะเลี้ยงบอลมาแล้ว จบสกอร์โอเค ความเร็วความเร็วก็พอได้อยู่นะ นะซาร่า double touch ปั่นโค้ง นะยิงลูกพุ่ง ยิงไกล แทงบอลทะลุช่องเข้ามาไซก้อยโอเค ก็เป็นสองคนนี้แหละที่เด่นๆ ในวันนี้นะครับผม โอเค แต่ที่แน่ อีเวนต์แจกทองเนี่ยร้อยห้าสิบแล้วก็เปิดฟีเจอร์ฟรีสองครั้งสวยๆ สวยๆ แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะ ตัวนี้ยังไม่หมดนะครับผม ตัวนี้ยังไม่หมด เหลือกี่รอบวะเนี่ย ต้องเช็ค เปิดไปตอนนี้เนี่ยอุ้ยเหลือเหลืออีกประมาณ สี่สามครั้งนะครับผมอีกประมาณสามครั้ง นะ ถ้าเปิดรอบนี้ไปก็เหลืออีกประมาณสามครั้ง นะครับผมสำหรับเอ่ออะไรอะ เรียกว่าอะไรอะ คลับอิตาลีอะนะคลับอิตาลี โอเค อืม สวย สวยสวยสวย นะ พูลิสิก นะครับของ เอ ซี มิลาน นะ เอ ซี มิลาน โอเค นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมอัปเดตมาแล้วมีอะไรมาบ้าง หลักๆก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองจากอีเวนต์แล้วก็เปิดฟีเจอร์ฟรีสองครั้ง สวยๆ นะครับ โอเค ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย และ